สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกับแม่เลิศโคราชอีกแล้วจ้า มื้อนี้สิมา เฮ็ด หอยทอดกินพี่น้อง รอบเดึกรอบเดึกค่ะหิว จ้าก็สิมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะสิพาเฮ็ดมื้อนี้พาเฮ็ดหอยทอดกินจ้ะก็สิมีหอยแมงภู่มีต้นหอมซอยมีไข่ มีซอสพริกแล้วก็ น้ำจิ้มไก่ ถั่วงอกจ้า มีแป้งแป้งนี่ก็สิอัตราส่วนนี่สิซ้ำกันเนาะจ้ะมีแป้งทอดกรอบหนึ่งช้อนข้าวเจ้าช้อนหนึ่ง แป้ง สาลี อันนี้ผสมช้อนหนึ่ง จ้า ก็มีน้ำปูนใสมีน้ำเปล่านะจ๊ะ มาลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ลงมือกันเลยจ้า แป้งลงไปจ้า แป้งนี่สามอย่างเลยจ้าพี่น้อง เฮ็ดจานเดียวเฮ็ดกินคนเดียวเฮ็ดบ่หลายอย่างละช้อน แป้งผสมกันสามอย่างจ้ะ เดี๋ยวก็สิเอา ใส่พริกไทยนำแหน่จักหน่อยเนาะ พริกไทย จ้า น้ำเย็นจ้า ทยอยใส่ กะเอาเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่ถ้วยตวงไว้ให้เบิ่งกะเอา อย่าให้มันเหลวแห้งแล้วก็อย่าให้มันแข็งแห้งเนาะ แต่มันเหนียวแห้งมันก็สิแป้งออกมามันก็สิ บ่กรอบนะจ๊ะ นี่ใส่น้ำปูนใสจัก น้ำปูนใสจ้ะจักหน่อย เพิ่มความกรอบเนาะ จ้ะส่ำนี้ก็พอ ใส่ซอสปรุงรสแหน่จักหน่อยช้อนหนึ่ง จ้า คนจ้า สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอ๋ย โอ้ยแม่เลิศสิใส่หอมลงไปเลยเนาะค่ะ มักหลายก็ใส่หลายมักหน่อยก็ใส่หน่อยเด้อพี่น้อง มันมีสูตรตายโตค่ะสไตล์แม่เลิศคือเก่า ใส่บ่เบิด แต่อยากใส่ก็จังเอาใส่อีก ใส่หอยแมงภู่ลงไปพี่น้อง อันนี้ก็บ่ใส่เบิดคือกันเนี่ยใส่เบิดเดี๋ยวก็กินบ่หมดเสียดายเนาะ พ่อกินผู้เดียว ย่ำจะกินคนเดียวจ้า นี่พี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละจ้านี่ พักแป้งไว้ก่อนเดี๋ยวมาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยจ้า ซอสพริก น้ำจิ้มไก่ ใส่น้ำจิ้มไก่ลงไป จ้า ช้อนหนึ่ง นี่แหละประมาณนี้แหละ บ่ใส่หลาย ใส่หลายมันสิเค็มเนาะ ออกหวานเค็ม คนคนให้มันเข้ากันพี่น้อง นี่ก็คือน้ำจิ้มมันจ้า แค่สองอย่าง น้ำจิ้ม หอยทอดก็คือ ซอสพริก กับน้ำจิ้มไก่ นี่จ้า เดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดกันเลยลงมือทอดกันเลยบ่พักแป้งนะคะแต่ว่า แม่สิไป จังใดสิผัดถั่วงอกก่อนหรือจังใดเนาะ เดี๋ยวจังมา เบิ่งกันจ้า เดี๋ยวใดลงก่อนมาเบิ่งกันพี่น้อง แป๊บนึงจ้า เดี๋ยวผัดถั่วงอกกันก่อนเนาะพี่น้องผัดถั่วงอกไว้ก่อนนะจ้า ใส่น้ำมันจังน้อยหนึ่งจ้าโอ้ยแมงขึ้นหลายเถอะเนาะบัดที่นี้น้ำมันยาย ผัดถั่วงอกพอให้มันยุบพอให้มันสลดก็พอเด้อพี่น้อง จ้าแม่ก็สิผัดประมาณนี้จ้า แล้วสิตักขึ้นใส่จานเลยเนาะจ้า มาลงมือทอดกันเลยพี่น้อง จ้า ตอกไข่ลงไปแล้วพี่น้อง จักหน่อยจัง จ้าหลังจากใส่ไข่ลงไปแล้วก็สิประมาณนี้นะจ๊ะ ดูคักๆ จักออกจากกันก็ได้เด้อพี่น้องผู้ใดมักให้มันแตกออกจากกันก็ได้เลยจักมันนะ เหลืองสวยงามมาก จ้า อยากใหม่แน่จักหน่อย ก็สิประมาณนี้แหละจ้าเดี๋ยวแม่จะปิดเตาเลยนะจ้า หอยทอดแม่เลิศเรียบร้อยแล้วจ้า มาจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยจ้า ตักใส่จานเลยพี่น้อง มาจ้า ได้แล้ว พี่น้อง หอยทอด จ้า หอยทอดแม่เลิศจ้า หอยทอดสไตล์แม่เลิศเรียบร้อยจ้ะ นี่จ้าหอยทอด สไตล์แม่เลิศ น้ำจิ้ม ราดเลยจ้า จ้าหน้าตา <laughs> หน้าตาดูบ่ดีแต่อร่อย อร่อยคือเก่า มาซิมเลยพี่น้องมาซิมจ้า มาซิมจ้าหอยทอด สไตล์แม่เลิศโคราชจ้า นี่จ้ะ ซิมเลยจ้า ซิมเบิงซิมเบิงมันสิแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย จ้า เป่าก่อนพี่น้องมันสิลวกลิ้น แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้น ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่เลิศโคราชแหน่เด้อค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ